สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเลยมื้อนี้มาเฮ็ดสะพานหรือขัวนั่นเองเนาะ กะบ่ได้จ้างได้เจิงเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อ หยังเกาะระดมกันเฮ็ดบ่หยัง เออ กันเฮ็ด เฮ็ดกับเวลาเที่ยงแดดพี่น้องแดดแก้ให้โพด สร้างไงเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เออ เฮ็ดเฮ็ดขัวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดขัว อันนี้ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสูเหลจักเรื่องหยังดอกพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดได้จักหน่อย
เรื่องเฮ็ดครัว
เออเฮ็ดขัว พี่น้อง
ไล่ไล่สุดเลย ลงไล่สุด
ก็เฮ็ดกับบ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ยซ่อมแซมอันเก่าโละออกเอาอันใหม่ใส่ เออเพราะว่าไอ้ ข้างนี้มันตกแล้ว เกิดอุบัติเหตุดุดุพี่น้องเอ้ยส่วนมากผู้เฒ่าผู้แก่นั่นล่ะเด็กน้อยแน่หยังล่ะเขาวัยรุ่น อย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาเบิ่งก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่นะพี่น้องเด้อ กดติดตามและกดบักกระดิ่งพี่น้องเอ้ยกดบักกระดิ่งเพื่อหยังวะติเพื่อเวลาอัปโหลดคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันจักหน่อยพี่น้อง
ตัวก้อนนี่พอได้เงินอันนั้นนะนี่
เฮาใส่น็อตใส่ยึดพี่น้องเอ้ย หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วก็มาตอนเช้าเฮาบ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่า ยากนำเด็กๆได้หน่อยแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดร่วมกันในหมู่บ้านแหละพี่น้องสร้างขัวใหม่บ่แม่นสร้างดอกซ่อมแซม เออก็ว่าสร้างมันก็ใหม่แล้วดอก ซ่อมแซมใหม่เอาไม้เก่าออกเอาไม้ใหม่เข้ามาใส่พี่น้องเอ้ย <laughs> กะเฮ็ดกับเวลาเที่ยงก็ได้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
ย่านบ่แล้ว
แดดจ้าก็ดอกกระเดือเห็นบ่
เฮ็ดแต่เช้าพุ่นแหละ
อืมเฮ็ดแต่เช้าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่า ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านใหม่เด้อพี่น้องเด้ออืมเพิ่นนำพา ลูกบ้านลูกเบิ้นเฮ็ดนี่ล่ะ อืม กะเฮาก็เฮ็ดแล้วแหละห้าวหนึงเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม เนาะพี่น้อง ลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ไอ้สะพานห้วยทรายพี่น้องหรือขัวห้วยลัดนั่นเองพี่น้องเอ้ยอืม อยู่อยู่บ้านใดก่อนในบ้านน้ำพุพี่น้อง อยู่บ้านน้ำพุเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวดงใหญ่สิให้เบิ่งน้ำพี่น้อง เห็นบ่ น้ำห้วยทรายพี่น้องเอ้ย
อยู่ในพยาบาลนี่
กำลังหาบหามพี่น้องเลย
ชุดแล้ว
โอ้ตัวนี้งามพอดีพอดี
เออตัวนี้คือ เออตัวนี้แนวตัวนี้
ตัวนี้สิไปใช่ใช่
กินเลยถึงว่าแทกน้ำไปก่อนตั้งช่วงสั่ง
ช่วงเที่ยงเลยพี่น้องเลย
เออมาดู
ใช่ยัง
อันอยากใช้ทั้งนอกก็ใช้ก็จะใช้กลางก็ตีไม้ก็ต้มใช้ยิกทางกลาง คำคำชี้มือแน่ก็ท้อง
ลิ้นเด้อเดี๋ยวลิ้นเด้อตกว่ะ
แนวโฮมสีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาชุดแล้วชุดแล้ว
เพิ่นจักไปใช้ดอกไปใช้ก่อนเนี่ย
ซื้อน้ำแข็งก่อน
ไปซื้อน้ำก้อนพี่น้องเลย
ตาม ห้องเอาเนาะ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งเพิ่นสว่านพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิสว่านฮู สว่านไอ้โฮตาลิบ่มีหยังเกาะเขาเอิ้นเขาเอิ้นนั่น <laughs> โรตาลิบ่
บอสนี่เขาเรียกบอสนี่
บ่ได้โฆษณาขายเด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ขึ้นหลอดไฟกับที่ตะกี้ มันก็คือเดียวกันแล้วก็คายเดียวกัน
เดี๋ยวจะได้เขาจะมาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้พักซะก่อนพี่น้อง ฮ้อนพี่น้องเอ้ย หัวล้านสิแตกล่ะ
เฮ็ดเจ้ยลงเลย
โอ้ยเฮ็ดอะไรเฮ็ดเจ้ยโง่แล้ว ไปนะเอาคือเก่าแล้ว
<laughs> ผู้อดีตอันตัดไม้โยคาเก่าเว้ย
ตัดจังเจ้ยป้านหัวควายเจ้าของแท้
โอ้เสียงตกเนาะ
เพิ่นเอาไปพี่น้อง เนี่ยหัวเพิ่นเอาไปใส่บุ เอาไปใช้ลุงอ่ะนะ ใส่นี่พี่น้องเอาไม้เก้าไว้
ตีตีทุกคนเรา
เดี๋ยวบัดแล้วเขาจะมาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ
นี่เชิงมัน
บ่ถึงกระเทินเนาะ
กระเทิน พี่น้อง เพิ่นตีว่าไม้ขี้ลายเด้อพี่น้องเด้อ กบพี่น้องเอ้ยมองอยู่ไม้นะพี่น้องเห็นบ่ กบมันมาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง กบออกกลางเว้นพี่น้องไอ้ฝนฟ้าดีเด้อปีนี้เด้อเพิ่นมาถ่าฝน อืม เรียกกบพอดาไว้ซั่น หัวเฮาใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย หักเมื่อน้ำก็มีพี่น้องเหลือคนหน่อยเดียว วังเช้าได้เป็นร้อยบัดนี้เหลือเช้า อ่า พี่น้อง
คนหลาย
หลาย
เรื่องแม่นรีบ่ทั้งนี้ว่าสูตรไหม
พี่น้องเอ้ยกำลัง กำลังซ้อมเลื่อยเฮาพี่น้อง
แมงว่ากระตูดไม้นี่
จานใหญ่เพิ่น
จับมาเบิ่งดู แมงเสียงกระตูด
ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยยังอีก สองสามห้าวพี่น้อง
ตาฮิบตาฮี่เลย
บ้าบ่ฮิป
มันแดดพี่น้องถ่ายรูปใส่แดดเด้อพี่น้องเด้ออืมอ่าผู้นำพาพี่น้องเอ้ยผู้นำพาเฮ็ดสะพานหรือเฮ็ดขัวนั่นเองพี่น้องอืม
เออแล้วเลยเฮาสิอันนี้
ระวังได้สร้างหัวถิ่มลงเด้อ
มีเลือดกระปูเย็นผู้ขาดออกมาพี่เด้อสิตกเฮาหัว
เออ เออฮ้อนหัวโลนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เฮ็ดช่วงเที่ยงเว้ย
จะถ่ายดูไลฟ์ก่อน
ผู้ใหญ่บ้านพี่น้องเอ้ยอย่าเว้าดังคนสิได้ยินกินกะแลมพร้อมไอติม
เอ๊ะมาก็ได้ แล้วแล้วตัวนั้นเอา ล่างไม่ ใครใส่หัว ว้าวนึกว่าเอ้ยทางไหน
ที่ว่าเฮ็ดหยังแล้วเราก็ไปพากเอา
ห่วนห่วนห่วน
วันนี้แหละ
เว้นบ่อยช้าสุด เกียดเออกระโตดทั่ว มาไล่
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแล้วฟังนี่ล่ะแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางนี้พี่น้อง อันสุดท้ายพี่น้องอันนี้แล้วแล้วล่ะอืมไปเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ถ้าชมคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยโชคดีสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองไปละบัดนี้บ๊ายบาย